ใส่ของได้
มันก็
มันคงไม่ได้ผลิตบ่อยๆอ่ะแม่ว่า
เลยอะทุกคน
และบางทีนะแม่ต้องอะไรไหมพกไม้จิ้มฟัน
ฮัลโหล กลับมาพบกับเพื่อนกับแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะ จากแบรนด์ GUCCI แต่ว่าจะเป็นใบไหนนั้นก็ติดตามนะคะ เพราะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ จะเป็นใบไหนไปดูกัน
อืม
อ๋อเรื่องไม่ถึงอ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าสักครู่นะทุกคนมันเบี้ยวอ่ะได้แล้วค่ะอ่ะนี่เราจะมารีวิวกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าเขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าปิ่นโต
ปิ่นโตสมัยก่อนเออ
เออคือมัน
เมื่อก่อน
คือพอเมื่อก่อนอ่ะเราเราเห็นแล้วก็คือมันมีขายเลยทุกคนมัน officially มีขายเลยในดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นปิ่นโต MICKEY MOUSE
แล้วก็มินิเมาส์อ่า
มินิเมาส์มิกกี้เมาส์มินิเมาส์เรารู้สึกว่ามันมีหลายลายมากอะแต่ว่าหลักๆเลยที่ขายดีมากๆก็คือปิ่นโต MICKEY MOUSE กับมินิเมาส์
เดี๋ยวเอารูปมาให้ดูเนาะอืมใช่
เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดู เพราะว่ามันมีจริงๆทุกคนแล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะ
ใช่
inspire มาจากสิ่งนี้อ่ะเขาคงเห็นแหละ
ตรงนั้น
แล้วก็คงคิดว่ามันน่าจะต้องขายดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออซึ่งมันก็ขายดีมากจริงๆทุกคนแปลกใจมากนั่นก็
อืม แล้วเสื้อผ้าตอนตอนหลังมาก็จะมีเป็นลาย MICKEY MOUSE ด้วยนะของกุชชี่อ่ะอืม
เออก็คือเขาเขาจะ collab กันเออคือ GUCCI เขาก็จะพยายาม
อืม
collab กับเออแบรนด์นู้นสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตอนนั้นที่เขาทำกับ Snoopy ก็มี
อืม
แล้วก็พอล่าสุดก็จะเป็น MICKEY MOUSE อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมหือ
ซึ่ง MICKEY MOUSE ก็คือน่ารักมากทุกคน
แล้วเขาเป็นคนชอบอะไรที่เกี่ยวกับ
นี่
MICKEY MOUSE พอสมควรอ่า
ดิสนีย์เออคือเราเราชอบอะไรเกี่ยวกับดิสนีย์คือทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับดิสนีย์แม้กระทั่งแบบเราแมนขนาดนี้เราก็ชอบดิสนีย์ princess นะทุกคน
อืม
แล้วก็พวกแบบ Toy Story อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่ค่ะ MICKEY MOUSE นี่
อืม
คืออันนี้เป็น MICKEY MOUSE ปิ่นโตกระเป๋า เราเรียกว่าปิ่นโตกระเป๋า เพราะว่าเขามาทำเป็นกระเป๋าถือ
อืม
ให้กับเนี่ยแหละสายแฟชั่นทั้งหลายนะคะ
แต่แม่ก็จะมีกันแค่ใบเดียว
ใบเดียว
บางท่านเขาจะมีทีสามหน้าเลยนะ
สามเออคือเขาก็เก็บเป็นคอลเลกชันไปเลย
อ่า
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออก็ใบเดียวพอ
ใช่ใช่
ตอนแรกนางอยากจะได้หลายใบ แต่เราก็รู้สึกว่าใบเดียวพอมี
ใช่ใช่ อย่าเลยอืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ถือบ่อยเรา
ใช่
คือถามว่าใช้งานได้จริงไหม
มันก็ยากอยู่นิดนึงเวลาเปิดยากนิดนึงใช่
ก็ยากแบบ เออคือมันก็แบบว่าแอบแบบแอบลำบากอ่ะเออ
ยากแอบยากใช่ใช่แต่มันก็ควรจะมีสักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน สักใบหนึ่งเพราะว่าในเมื่อเราเป็นแฟนดิสนีย์เราก็ควรที่จะมีถูกไหม
อืมใช่ใช่แล้วเราก็ชอบกระเป๋าอะไรที่มันแปลกๆ
เออ
หายากนิดนึง
ค่ะ
ตัวเขาเองเนี่ยตอนแรกก็ยังเฉยๆ แต่แม่เนี่ยพูดพูดจนเขาบอกว่าลูกก็ในเมื่อลูกก็เป็นคนชอบอะไรที่เกี่ยวกับดิสนีย์เวลาไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นร้านดิสนีย์ไม่ได้อะแกหายไปเป็นชั่วโมงอะ
เออจริง
แม่ก็นั่งรออยู่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เลยบอกเอ้ยลูกอันเนี้ยแม่ว่าเราน่าจะเก็บสักใบหนึ่งนะ อะไรอันที่แบบเราคิดว่าเราใช้ได้นานและใช้ได้สองคน แล้วก็มันก็จะดูแมนๆหน่อย เพราะว่าอันที่เป็นหน้าเป็นดิสเอ้ยโทษนะคะ
มิกกี้
ที่เป็น MICKEY MOUSE เลยเนี่ย มันมันดูตุ๊กตาไปหน่อย แล้วมันก็ไม่เหมาะกับแม่อะไรอย่างเงี้ย อีกอันก็เป็นสีขาวและลายแดงๆ ตัวแม่เองไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปด้วยเป็นใบนี้ ก็คืออ่ะอย่างได้น้อยเนี่ยก็คิดซะว่ามีราคาแพงอ่ะ เราก็แต่ละแพงมันก็ไม่ได้ว่าแพงมากอะนะ แต่เราก็ต้องซื้ออะไรที่ให้มันคุ้มกับที่เราจะใช้ แล้วก็ใช้สองคนด้วยนะ ก็เลยมาจบด้วยตรงนี้ เพราะไม่งั้นเนี่ยแม่พูดวนอยู่นั่นอ่ะ วนไม่จบ วนจนเขาบอกว่ามีถ้ามีอยากได้นะ มีไม่ต้องพูดเลย มีตัดสินใจเลย มีซื้อไปเลย ว่ามีจะชอบตัวไหนอะไรยังไงเงี้ย แม่ก็เลยอ่ะตัดสินใจซื้อมันก็น่าจะคุ้มนะคะ กับใบนี้ แต่บางครั้งนะนี่ตอบเลยนะ จริงๆแล้วต้องมีกระเป๋า spare อีกใบ เพราะมันเปิดยากมากก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับว่าถือถือถือไปอ่ะ
ใช่มันมันเปิดยากมาก
ถือโชว์ แต่ว่าแม่ก็จะมีแอบกระเป๋าที่แบบ
ถือถ่ายรูป
เออถือถ่ายรูปถืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีมีของใช้อื่นๆเนี่ยไปไว้ในอีกกระเป๋าที่เป็นถุงๆหยิบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเปิดยากมาก
เนี่ย เรายังเปิดยากเลยอ่ะทุกคน
และ บางทีนะแม่ต้องอะไรไหมพกไม้จิ้มฟัน
เออได้ละ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันจะมีช่องแบบรูเล็กๆอ่ะเล็กๆ
อื้อหือกิน
อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงตรงหัวเนี่ย มันก็ต้องใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยเจาะ
เจาะ
ลงไปแล้วก็เปิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็แอบใช้ยากเหมือนกัน กินสีลูกกินสี
กลิ่นสีใช่ไหมมามาเหม็นมากเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่กินสีมันยังเป็นสีอยู่อะค่ะ เขาคงแบบ
นี่ นี่ทุกคน
ทาสีหรือพ่นสีอะไรสักอย่างอะค่ะ
ไม่หรอกมันร้อนด้วยรู้ว่าอากาศมันร้อน
อืม
มันเลยมีกลิ่น
ก็ถามว่าใส่ของได้ไหมจริงไหมใส่ของได้
มันก็
ใส่ของได้แต่การเปิดใช้
เนี่ยแล้วเนี่ยการปิดด้วย
การใช้เนี่ยมันลำบากนิดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมกว่าจะแกะได้ และใส่ของถ้าถ้าใส่ของเยอะนะแม่มีความรู้สึกว่าเปิดยากกว่า
อืม ก็จะเปิดยาก
ถ้าใส่ของนิดหน่อยเนี่ยมันก็โอเคมะรู้สึกว่าจะเปิดง่ายนิดหนึ่งแต่
ปิดยาก แล้วทำไมมันต้องปิดเสียงดังขนาดนั้นอ่ะ
มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ก็มีไว้สักใบหนึ่งเป็น
อืม
ก็เรียกนะ เป็นอาหารใจอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเรามีของที่แบบว่าเขาผลิตมาแล้วมันในอนาคตข้างหน้า มันคงไม่ได้ผลิตบ่อยๆอ่ะแม่ว่ามันก็คงจะเป็น season หนึ่ง season หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีเก็บไว้สักใบหนึ่งนะคะ
อืม
ก็คือใบนี้สีดำนะ
เป็น so black
ใช่ มันก็ดำทั้งทั้งตัวเออทั้งหัวใส่เสื้อผ้ามันก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเด่นที่จะเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ปิดดังมาก แล้วมันลำบากตรงอะไรรู้ป่ะทุกคน คือด้วยความที่มันเป็น material แบบเป็นรอยได้อะบุบสลายได้ก็คือเวลาถือก็ต้องระวังมากแบบห้ามตกห้ามหล่น
อืม โอ้แต่ไม่ไม่แต่เซลล์เขาพูดเลยนะว่า
แต่เราก็ไม่กล้าอยู่ดีอะ
ไม่ แต่เราก็ไม่กล้าเซลล์เขาก็ยืนยันนะบอกว่าเชื่อไหมยูว่า
ไม่บุสลาย
ตกไม่แตกตกไม่ร้าวอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่กล้าไงเราก็กลัวเขาเขาก็คงอยากขายของอะนะเขาก็เลยบอกเรามาแบบนี้อืม
ตกไม่แตกไง ตกไม่แตก ใช่ แล้วถ้าเกิดแบบมันตกแล้วหูหักขึ้นมาถูกไหมทุกคน
อ
เราก็ไม่กล้าทำให้มันตกอยู่ดี
ืม
เราก็ต้องระวังอะ
ใช่ใช่
เพราะด้วยความที่ material มันแบบเนี่ย มันอย่างนี้มากๆ
มันเป็น
ยังไงคือมันตกมันต้องเป็นรอยแน่ๆอะ
อืมอืม
เออ
เราก็เลยมีไว้สักหนึ่งใบค่ะ ก็เลยเอามาอ่ามาให้ทุกคนดูนะว่า
ใช่
เออ เป็นแบบนี้ก็เป็นกระเป๋าได้นะ แต่ว่ามันมาจากปิ่นโต
ปิ่นโต
ของดิสนีย์แลนด์เมื่อตอนที่เขาเด็กๆอ่ะบอกเลยสมัยตอนที่เขาเด็กๆเนี่ยมีปิ่นโตแบบเนี้ยขายเลยข้างในเปิดเปิดข้างในมาปุ๊บมันก็จะมีเป็นเอ่อกล่องๆอะค่ะสำหรับใส่อาหารน่ะบางคนเขาก็จะใส่สมัยก่อนเนี่ยจะมีใส่ไปโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย
ดิสนีย์ อืม
มันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็กลายมาเป็นตอนนี้เป็นกระเป๋า
เป็นกระเป๋ากุชชี่อ่ะทุกคนอืม
น่ารักมากบอกเลยมันก็ happy ดี อุ่นเขาเรียกอะไรอุ่นใจอุ่นใจมีไว้สักหนึ่งใบนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ
มี ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็กระเป๋า GUCCI MICKEY MOUSE นะคะก็
ค่ะ
นั่นแหละก็แค่จะมารีวิวให้ฟังว่าการใช้งานเป็นเป็นอย่างไรแล้วก็ material เป็นอย่างไร
อ่า
ก็คือถ้าใครชอบดิสนีย์หรือชอบ MICKEY MOUSE เป็นแฟนตัวยงของ MICKEY MOUSE มินนี่เมาส์อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าก็เก็บไว้สักใบก็ไม่เสียหาย
สักใบหนึ่งใช
แต่ถ้าถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นเพราะว่าก็แอบใช้งานยาก
่ อ่า อืม
ในระดับหนึ่งเนาะก็แต่ว่าคือที่ที่บอกต้องชอบมากจริงๆนะทุกคนถึงค่อยซื้อเนาะ
อืมใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ราคามันก็ไม่ได้แรงนะไม่แรงไม่แรงไม่แรงอืม
ก็ ไม่ได้แรงใช่แต่เราก็รู้สึกว่าเออถ้าคนอื่นเขาอยากจะแบบไปซื้ออย่างอื่นอาจจะแบบ
มันก็ใช้งานได้ดีกว่าใช่
ใช้งานได้ดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะมันก็ใช้ได้บ่อยแต่อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเป็นหนึ่งในคอลเลกชันกระเป๋าของเรา
ใช่ อืมอาจจะเป็นของโชว์หรืออะไรไปข้างหน้าอะไรเงี้ยภายภาคหน้าอืมใช่
เนาะ เออมันก็กลายเป็นของโชว์เออก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็นั่นแหละค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
อืม
subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะบ๊ายบาย